สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา แชร์ประสบการณ์ ในเรื่องนี้ครับ นี่คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งผมได้มาเมื่อตอน ปีใหม่นะครับ ตอนปีใหม่ ก็ได้มา2 ขวด โดย ทางญาติๆให้มา ผมก็เลยเอามาใช้ดูนะครับ เราเอามาผสมน้ำรดราด กับต้นไม้ดู ก็ดูต้นไม้มันงามดีนะครับ มันงามดี ก็เลยมองว่า เราน่าจะ ผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เอง ผมใช้ไป1 ขวดยังเหลืออีก1 ขวด ถ้าจะใช้เองผมคิดว่าจะทำอย่างไร ก็เลยไปเสิร์ชหาตาม Google ดู เขาก็สอนวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยมีหัวเชื้อ สิ่งที่จะต้องใช้ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะผมดูแล้วเขาบอกมันมีอยู่3อย่างใหญ่ๆ ก็คือ1ไข่1ใบนะฮะ ไข่1ใบเนี่ยจะใช้ ผสมน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้6 ขวด6 ขวดเนี่ยนะครับ6 ขวด ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ6 ขวด อันที่2ก็คือต้องใช้ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ1ช้อนที่เราใช้ทานข้าวนะครับ1ช้อน แล้วก็น้ำปลา1ช้อน3อย่างเนี่ยครับ ใช้เอามาผสมกัน แล้วก็ เอาน้ำเนี่ยจริงๆเขาบอก ควรจะใช้น้ำคลอง เพราะน้ำคลองมันจะมีจุลินทรีย์อยู่นะฮะมีจุลินทรีย์อยู่ ใช้น้ำคลอง ก็เลย ลองทำดู โดยเอา ไข่ ผสมผงชูรส1ช้อน ผสม น้ำปลา1ช้อนเอามารวมกันแล้วก็ตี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  แล้วก็ เอาไปใส่ในขวด ได้ทั้งหมด6 ขวด แล้วผมก็ เอา หัวเชื้อ ไอ้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมเหลืออยู่1ขวดเนี่ย เอาครึ่งขวดมาลองเติมดู แต่น้ำคลองผมหาไม่ได้ผมก็เลย เอาน้ำประปาเนี่ยแหละครับ เอามาผสม หลังจากผสมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาไปตากแดด ตอนที่ผมผสมอ่ะน้ำมันก็เป็นสีแดงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเดิมอยู่ ก็เป็นเรื่อยๆอยู่ผมก็เอาไปตากแดด ตากไป1อาทิตย์ก็แล้ว2อาทิตย์ก็แล้วพอเริ่มอาทิตย์ที่3ไอ้น้ำจากที่แดงๆอ่ะมันหายไปครับมันกลายเป็นสีขาว ผมเอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้อ่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะต้องเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ผมก็เลย ไปหา Google ใหม่ ไปเสิร์ชดูว่ามันจะมีวิธีแก้อย่างไร ผมก็เลยได้เคล็ดลับมานะครับว่า ในการ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะ จะต้องทำอย่างไร ผมก็เลยเอาใหม่ เอาไอ้6ขวดเนี่ยนะครับซึ่งมันมีน้ำผสมไข่เนี่ย ผสมไปแล้ว เอามาเทรวมกันเลย พอเทรวมกันเสร็จ ผมก็เอาจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง ที่เหลืออยู่อีก ครึ่งขวดเนี่ยผสมเข้าไปในกระมังอ่ะรวมกันหมดเลยนะฮะแล้วก็คนคนคนเข้าๆกัน แล้วกรอกใส่ขวดใหม่ เคล็ดลับที่ผมได้ก็คือว่า เขาไม่ให้ผมเอาไปตากแดดที่ร้อนจัด ให้ไปตากในที่ที่มีแสงลำไร แสงลำไรนะฮะ ก็คือมีแดดบ้างมีร่มบ้างเพราะว่าถ้าเกิดมันร้อนจัดสัก50องศา ถึงจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ตามมันก็ตายได้เหมือนกัน ผมก็เลย ลองใช้วิธีนี้ดู สรุปได้ผลครับ7วันแค่นั้นเองครับ ผมได้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่ขวดสีแดงขวดนี้มาเลยนะครับ สรุปก็คือว่า หากท่านจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีเคล็ดลับอยู่ตรงที่ว่า ท่านจะต้องใช้ไข่ ที่ไม่แช่ตู้เย็น1ฟอง แล้วก็ ผงชูรส1ช้อน น้ำปลา1ช้อน เอามารวมกันตีๆให้เข้ากันแล้วกรอกใส่ขวด กรอกใส่ขวดนะครับทิ้งไว้สัก3วัน แล้วถึงจะเอามาผสม น้ำเปล่า แล้วก็เวลาตากแดดอย่าตากในที่มีแดดจัดร้อนมากให้ตากในที่ที่มีแดดลำไรลำไรแล้วท่านจะได้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับขอบคุณครับ